ครับเจอกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันนี้เป็นวันที่ 24
ยี่สิบสี่
อ่าผมก็ยังอยู่ที่ร้านอเนกประสงค์ชั้นหนึ่งห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ ยังอยู่ในงานของอุบล MOTOR SHOW 2020 นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมว่าวันนี้เรามีอะไรมั่งในบูธของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ครับไปชมกันครับ
ไปดูกันครับในอยู่ในบูธของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เราจะให้พี่นายอ่าได้บอกแฟนเพจแฟนเพจนิดนึงครับว่าในบูธมงคลคาร์เซ็นเตอร์นี่มีอะไรพิเศษยังไงบ้างครับพี่
ครับต้องบอกว่านะครับเอ่อ20 ถึง 26
26 ครับ
เดือนตุลาคมนี้
ครับ
ที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลเขามีงานอุบล MOTOR SHOW 2020
ครับ
นะครับก็จะมีรถใหม่รถรถใหม่เป็นหลักนะครับทีนี้เขาเชิญเรารถมือสองนะมาออกบูธร่วมกันที่นี่นะครับ
อ่า
และเราก็นำของไอรอนแมน
ไอรอนแมน
นะครับที่เราเป็นตัวแทนอยู่ที่อุบลอยู่แล้วเขาที่มามาร่วมด้วย
มาร่วม ร่วม
เพราะว่าอุบลเองนะยังไม่มีเข้ามาในห้าง
ครับ
เราก็อยากให้ห้างให้พี่น้องชาวจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษอำนาจยโสธรจังหวัดใกล้เคียงนี้ได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
นะครับต้องบอกว่าตอบรับดีนะครับหลายๆคน inbox เข้ามาหาผมนะไลน์มาหาผมว่าเอ๊ะมีอุปกรณ์ตกแต่งออฟรถชุดอมาเลยมีครบหมด
มีครบหมดเลย
นะครับเราขายพร้อมรถก็ได้หรือว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง
ขายพร้อมรถได้
บางคนไม่อยากจะไปแต่งอยากได้รถไปแล้วสามารถเอาไปขับไปใช้งานได้เลย แล้วมาทดสอบตัวจริงได้ วันนี้อยากจะบอกเพื่อนๆว่าหนึ่งแหละถ้าช่วงล่างนะระบบอ่าสปริงคอยล์สปริงช่วงล่างต่างๆบางทีเราเห็นโฆษณาเราไม่ได้ลองตัวจริง
ครับ
ครับ
มาลองตัวจริงที่นี่ได้
หลังมาลองตัวจริงได้ที่งานนี้
ต้องมาดูตัวจริงแล้วก็มีรถให้ไปนั่ง test ด้วย
ก็
นะครับ
ใช่ครับมีมีหลากหลายมากเลขแปดศูนย์เนี่ยเยอะมากที่น้าเห็นเมื่อวานเนี่ยมา
ครับ
ครับเลยครับ
ครับพี่นายแล้วในงานอุบล MOTOR SHOW 2020 มีแคมเปญพิเศษอะไรบ้างครับ
อ๋ออันนี้สำคัญเลยไอรอนแมนนะครับมาพูดง่ายๆให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้ามงคลคอมพิวเตอร์อุบลลด 20%
ทุกรายการ
ทุกรายการ
ทุกรายการ 20%นะ
ครับ
ถ้าท่านในหาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งราคาไอรอนแมนเราก็วางตำแหน่งที่ผมว่าไม่สูงนะ
ครับ
นะครับ จับต้องเป็นเจ้าของได้นะครับ
ครับราคาสัมผัสได้เลยครับ
ราคาสัมผัสได้ไม่โอ้ราคาตั้งสูงจนเกินไป แล้วอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆนั้นสังเกตว่าที่ขายดีตอนนี้นะ
ใช่ครับตอนนี้ใกล้ถึงอ่าฤดูการท่องเที่ยว
อ้าว
รายการแคมปิ้งของเราก็จะขายดี
เพราะก็เห็นรู้สึกว่ามันมันมันรู้สึกว่ามันสะดวกสบายคนที่ชอบท่องเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติ
ครับ
ชอบเดินทางนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะผมผมใช้มานานเลยนะทีเดียว
ตอบโจทย์แน่นอนครับ
ครับ
อุปกรณ์นี้ผมใช้มาหลายปีแล้ว
ใช่ใช่ใช่พี่เนียใช้มาหลายปีแล้ว
นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำอุปกรณ์ตอบสนองความต้องการของเรามากขึ้นนะครับก็จะเป็นห้องแต่งตัวข้างล่างอย่างเงี้ย
ครับ อ่าใช่เราจะมี option เสริมจากเต็นท์ติดเต็นท์เสร็จแล้วก็จะมีห้อง
ครับ
ห้องใต้เต็นท์
อ่า awning
อ่าห้องใต้ออนนิ่ง
ใต้เต็นท์อะไรพวกนี้เราจะมีห้องไว้สำหรับอ่าครอบครัวที่มีอ่าสุภาพสตรีไปด้วยนะครับ เราก็จะมีห้องแต่งตัวไว้รองรับนะครับ
มีออนนิ่งห้องใต้ออนนิ่ง
พวกนี้นอน ห้าหกคนเนี่ยมันมันไปทั้งชุดแล้วก็มีที่พักหมดไง
อ่าก็สบายสบายฮะสำหรับครอบครัวใหญ่ ๆ นะฮะ
ใช่
วันนี้วันที่ 24 จะมีเวลา 24 25 26 สามวันนะครับ
สามวัน
ยังมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ร้านอเนกประสงค์ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานียังทันนะครับ
ใช่นะฝากเพื่อนๆนะครับ
ครับ
อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ มาลองดูมาดูผลิตภัณฑ์ของเราอุปกรณ์ต่างๆ วันนี้ Ironman Thailand นะครับ มาโชว์ถึงที่นี่นะครับ ตู้ยงตู้เย็น ใครยังไม่เคยเห็นตัวจริง
มีครบ มีครบ
ต้องมาดู
ครับต้องมาดูมาชมมากินน้ำเย็นๆกับเรานะครับดื่มน้ำเย็นๆเบียร์เย็นๆก็มีนะครับ
มากินน้ำเย็นๆนะกับไอรอนแมน
แวะมาเยี่ยมพี่ยามแวะมาเยี่ยมพี่ชาติแล้วอีกอย่างนะครับบอกกับเพื่อนนะครับรถที่มีปัญหาปรับแก้อะไรเงี้ยทีมวิศวกร
ครับ
ทีม technician นะครับของ Iron Man Thailand มาอยู่ที่อุบล
ครับยินดีให้คำปรึกษาครับ
ใช่
ยินดีให้
เอามาทดสอบเอามาแก้เอามาปรับกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมบูธไอรอนแมนอุบลราชธานี
ครับผม
วันนี้มาออกอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลมีเวลาอีกสามวันนะครับ 24 25 26 นะครับ
ยี่หก ครับ
ทีมพี่ยามทีมพี่เอ่อพี่ชาติแล้วก็พี่นุอยู่กับพวกเรานะครับ
ครับ
มา
ครับครับแล้วเจอกันครับผม
ดื่มน้ำมาทักทายกันครับ ครับผม